ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ห้าสิบเก้า ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตมรรคศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ทารณะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอน เพื่อออกจากโรคและโลกทั้งปวงค่ะ ซึ่งขณะนี้เราก็กล้าหาญในการศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสภาสวะสังวรสูตร ในหัวข้ออาสวะที่จะพึงละได้ด้วยการอบรมค่ะ และเราก็ได้มาศึกษาร่วมกันต่อในวิสุทธิมรรคนะคะ รวมทั้งในขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรคหลายๆส่วนที่ได้ศึกษาร่วมกันมา ขณะนี้ก้าวมาสู่การศึกษาในโลกุตตระแล้วนะคะ คือหัวข้อในมรรคญาณ ญาณในอริยมรรค ก็จะอัญเชิญพระธรรมจากขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรคในโลกุตตรกถาว่าด้วยโลกุตตรธรรมมาสาธยายให้ร่วมกันศึกษาก่อน ว่าโลกุตตระในความหมายมีอะไรบ้างค่ะ ในข้อ สี่สิบสาม ธรรมเหล่าไหนเป็นโลกุตตระคือสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด อริยมรรคสี่ สามัญญผลสี่ และนิพพาน ธรรมะเหล่านี้เป็นโลกุตตระ คำว่าโลกุตตระ อธิบายว่า ชื่อว่าโลกุตตระ เพราะมีความหมายว่าอย่างไร คือชื่อว่าโลกุตตระ เพราะข้ามพ้นโลก ชื่อว่าโลกุตตระ เพราะข้ามพ้นแต่โลก ชื่อว่าโลกุตตระ เพราะข้ามพ้นจากโลก ชื่อว่าโลกุตตระ เพราะข้ามไปจากโลก ชื่อว่าโลกุตตระ เพราะล่วงพ้นโลก ชื่อว่าโลกุตตระ เพราะล่วงพ้นโลกอยู่ ชื่อว่าโลกุตตระ เพราะเป็นอดิเรกในโลก ชื่อว่าโลกุตตระ เพราะข้ามที่สุดโลก ชื่อว่าโลกุตตระ เพราะสลัดออกแต่โลก ชื่อว่าโลกุตตระ เพราะสลัดออกจากโลก ชื่อว่าโลกุตตระ เพราะสลัดไปจากโลก ชื่อว่าโลกุตตระ เพราะสลัดออกแล้วจากโลก ชื่อว่าโลกุตตระ เพราะสลัดออกแล้วแต่โลก ชื่อว่าโลกุตตระ เพราะสลัดออกไปแล้วจากโลก ชื่อว่าโลกุตตระ เพราะไม่ตั้งอยู่ในโลก ชื่อว่าโลกุตตระ เพราะไม่ดำรงอยู่ในโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่ติดอยู่ในโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่เปื้อนในโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่เปื้อนแล้วในโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่ถูกโลกทำให้เปื้อนแล้วชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่ฉาบแล้วในโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่ถูกโลกฉาบแล้ว ชื่อว่าโลกุตตระเพราะหลุดไปในโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะหลุดไปจากโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะพ้นจากโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะหลุดพ้นไปแต่โลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะหลุดพ้นไปจากโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่เกี่ยวข้องในโลก ชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่เกี่ยวข้องด้วยโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่เกี่ยวข้องแต่โลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะพรากออกในโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะพรากออกแต่โลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะพรากออกจากโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะหมดจดแต่โลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะหมดจดจากโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะหมดจดกว่าโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะสะอาดแต่โลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะสะอาดจากโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะสะอาดกว่าโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะออกแต่โลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะออกจากโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะออกไปจากโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะกลับแต่โลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะกลับจากโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะกลับไปจากโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่คล้องในโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่ยึดในโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่พัวพันในโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะตัดโลกขาดชื่อว่าโลกุตตระเพราะตัดโลกขาดแล้วชื่อว่าโลกุตตระเพราะให้โลกระงับ ชื่อว่าโลกุตตระเพราะให้โลกระงับแล้วชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่กลับมาสู่โลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่เป็นคติของโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่เป็นวิสัยของโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่เป็นสาธารณะของโลกชื่อว่าโลกุตตระ เพราะปราศจากโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่เวียนมาสู่โลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะละโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่ให้โลกเกิดชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่เยื่อใยโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะนำโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะกำจัดโลกชื่อว่าโลกุตตระเพราะไม่อบโลกให้งามชื่อว่าโลกุตตระเพราะล่วงโลกครอบงำโลกตั้งอยู่ฉะนี้แล โลกุตตรกถาจบ เป็นไงคะฟังถึงความหมายในเรื่องของโลกุตตรกถาแล้วนะคะคำว่าโลกุตตระมีความหมายหลากหลายเหลือเกินใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราสังเกตสักนิดหนึ่งเราจะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ออกจากโลกข้ามพ้นโลกข้ามพ้นแล้วจากโลกโลกในที่นี้ก็คืออุปทานขันธ์ห้าทั้งหลายนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะภพชาติใดๆไปเกิดในที่ไหนนั้นคือโลกทั้งสิ้นค่ะ โลกุตตระจึงเป็นการข้ามที่สุดโลกนะคะไม่มีโลกเกิดขึ้นในที่ไหนค่ะค่ะเราก็ศึกษากันในตอนเช้าในรายการตื่นเถิดใช่ไหมคะในรายการนี้นั่นเองเราก็กล่าวกันอยู่ทุกวันว่าเราจะเจริญสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดนั้นคือปฏิญาณเพื่อก้าวไปสู่โลกุตตรธรรมทุกวันทุกเช้านะคะซึ่งเรานั้นควรที่จะสาธยายเองให้ได้และเรียงตามลำดับนะคะในพระธรรมเจ็ดหมวดนี้ซึ่งเมื่อไหร่ประชุมพร้อมกันนั้นก็คือธรรมะทั้งสามสิบเจ็ดประการหรือองค์ธรรมที่ไม่ซ้ำกันเลยมีอยู่สิบสี่ประการนั้นก็จะเป็นโลกุตตระซึ่งเป็นที่มาของคำว่าข้ามพ้นจากโลกก็ขอให้ชื่นชมยินดีในกุศลที่ตนเองนั้นได้เกิดมาและกล่าวปฏิญาณเพื่อเข้าถึงโลกุตตระกันอยู่ทุกวันนะคะซึ่งเป็นเรื่องน่าชื่นใจน่าปลื้มใจว่าเรานั้นเป็นผู้รู้จักโลกุตตระกันอยู่และย่อมน้อมไปสู่การประพฤติเพื่อให้ถึงโลกุตตระ ทุกวันค่ะ ในการประพฤติธรรมนั้นจึงเป็นเรื่องของการประพฤติที่มีสัมมาทิฏฐิเป็นประธาน รู้ชัดว่าอะไรคือสิ่งที่ควรกล่าวควรสาธยาย ควรใส่ใจในการประพฤติปฏิบัติตาม เพราะเราก็ศึกษากันมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปในสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ สิ่งเหล่านี้เราศึกษากันบ่อยมาก ทบทวนแล้วทบทวนอีก เพื่อทำความเข้าใจและน้อมเข้าสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวันให้ได้ นั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรอเวลาไปปฏิบัติที่โน่นที่นี่ แต่เราจะต้องรู้ว่าเราตั้งปฏิญาณเอาไว้ว่า จะตรัสรู้ได้แม้การฟัง จะตรัสรู้ได้แม้ขณะพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรอง จะตรัสรู้ได้แม้ในอิริยาบถทั้งสี่เป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นหากเราตั้งจิตไว้โดยชอบตั้งจิตมั่นเช่นนี้เราจะมีโอกาสเยี่ยงเดียวกับหมู่พระอริยะในยุคอดีตค่ะ เพราะท่านเหล่านั้นไม่ได้ตั้งจิตไว้ว่าจะต้องรอฟังให้จบแล้วจึงจะไปประพฤติปฏิบัติ ท่านตั้งจิตไว้โดยชอบ ฟังปฏิบัติตามไปในขณะฟัง จึงเป็นเหตุให้ท่านนั้นสามารถแทงตลอดในขณะฟัง ทั้งที่บางองค์นั้นท่านฟังยังไม่ทันจบ ท่านก็ตรัสรู้และฟังต่ออย่างตั้งใจอย่างใส่ใจ ด้วยความเคารพในพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การปฏิบัติธรรมนั้นจึงไม่ใช่เวลาใดเวลาหนึ่ง แต่เป็นไปในทุกขณะที่เราตั้งจิตไว้โดยชอบและรู้ตามความเป็นจริงว่าสามารถเป็นไปได้อย่างนั้นสำหรับผู้ที่มีการศึกษามาอย่างดีพอนะคะ ทั้งในเรื่องของอธิศีล อธิจิต อธิปัญญา คือในเรื่องของกรรมฐานสี่สิบ ในเรื่องของนามรูป หรือเรื่องของขันธ์ห้าอายตนะสิบสอง และวิรติสาม ซึ่งเรานั้นคิดพิจารณาใคร่ครวญกันอยู่บ่อยๆนะคะ เราก็มาต่อกันในวิสุทธิมรรคในข้อสิบสี่มรรคญาณ ญาณในอริยมรรค ข้อที่หนึ่งคือโสดาปฏิมรรคญาณ ข้อแปดร้อยเจ็ด ในการนั้นมีอุปมาแสดงถึงอาการที่อนุโลมญาณและโคตรภูญาณแม้ดำเนินไปในวิถีเดียวกันโดยอาวัชนะเดียวกัน แต่ดำเนินไปในอารมณ์ต่างๆกัน ดังต่อไปนี้ อุปมาโดยบุรุษโดดข้ามคูน้ำ เหมือนหนึ่งว่าบุรุษผู้ในวงเล็บอยู่ฝั่งข้างนี้ปรารถนาจะกระโดดข้ามคูน้ำกว้างใหญ่แล้วไปยืนอยู่ณฝั่งฟากข้างโน้นจึงวิ่งมาโดยเร็วแล้วยึดเส้นเชือกที่ผูกห้อยอยู่กับกิ่งของต้นไม้หรือจับไม้ค้ำยันณฝั่งข้างนี้ของคูแล้วกระโดดขึ้นในวงเล็บขณะที่มีการโน้มน้อมเอียงโอนไปยังฝั่งโน้นถึงส่วนเบื้องบนของฝั่งโน้นแล้วจึงละเส้นเชือกหรือไม้ค้ำยันนั้นส่วนเศษไปตกลงณฝั่งโน้นแล้วจึงค่อยๆทรงตัวยืนอยู่ฉันใดแม้โยคาวจรท่านนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันมีความปรารถนาเพื่อประดิษฐานอยู่ในพระนิพพานซึ่งเป็นฝั่งโน้นของภพสามโยนิสี่คติห้า ถีติเจ็ดและนิวาสะเก้าจึงวิ่งมาโดยเร็วด้วยญาณมีอุทยพยานุปัสสนาญาณเป็นต้น แล้วเหนี่ยวเส้นเชือกคือรูปที่ผูกห้อยไว้กับกิ่งของต้นไม้คืออัตภาพในวงเล็บร่างกายหรือว่ายึดไม้ค้ำยันคือขันธ์มีเวทนาขันธ์เป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งโดยการรำพึง ของอนุโลมญาณว่าไม่เที่ยงหรือว่าเป็นทุกข์หรือว่าเป็นอนัตตายังไม่ละเส้นเชือกคือรูปหรือไม้ค้ำยันคือเวทนาเป็นต้นนั้นก่อนโลดขึ้นด้วยอนุโลมจิตดวงที่หนึ่งในวงเล็บบริกรรมแล้วเป็นผู้มีจิตใจโน้มน้อมเอียงโอนไปสู่พระนิพพานด้วยอนุโลมจิตดวงที่สองในวงเล็บอุปจาระดุจบุรุษผู้มีกายโน้มน้อมเอียงโอนไปยังฝั่งข้างโน้นในวงเล็บของคูน้ำเป็นผู้อยู่ใกล้พระนิพพานที่ตนจะพึงถึงณบัดนี้ด้วยอนุโลมจิตดวงที่สามดุจบุรุษผู้ในวงเล็บโดดถึงส่วนเบื้องบนของฝั่งโน้นแล้วละอารมณ์ถึงสังขารในวงเล็บรูปหรือเวทนาเป็นต้นนั้นด้วยความดับของในวงเล็บอนุโลมจิตนั้นแล้วตกลงไปในพระนิพพานที่ปราศจากสังขารซึ่งเป็นฝั่งข้างโน้นด้วยโคตรภูจิตในวงเล็บมีพระนิพพานเป็นอารมณ์แต่เพราะเหตุที่ยังไม่ได้อาเสวนะในวงเล็บความคุ้นเคยในอารมณ์พระนิพพานเพียงครั้งเดียวจึงยังหวั่นไหว ไม่ตั้งมั่นอยู่ด้วยดีก่อน เหมือนบุรุษในวงเล็บโดดข้ามคูน้ำ ผู้นั้นส่วนเซอยู่ จากนั้นก็ประดิษฐานอยู่ด้วยมรรคญาณ ด้วยประการฉะนี้ ก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสกระโดดข้ามคูน้ำอันกว้างใหญ่ คือสังสารวัฏให้ได้ในชาตินี้นะคะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ